เอาละเมื่อแนะนำ แฟลชแล้ว วิธีที่จะจัดชุดของแฟลชมันก็มีวิธีนะครับ ปกติเนี่ย เราเราซื้อแฟลชอย่างนี้มาเราก็จะมีปัญหาเรื่องการยึดนะขาตั้งอันนี้ไม่กี่ร้อยบาทนะฮะอย่างของที่ตั้งไฟเนี่ย แต่ขาอันเนี้ยก็เป็นร้อยเหมือนกันฉะนั้นมันก็จะมีเห็นไหมตัวล็อก นะฮะ อย่างนี้ นะแล้วก็ล็อก แล้วก็อันนี้ก็ไปสวมกับเสา นะฮะ ฉะนั้นเราก็สามารถ ใช้แฟลชอย่างเงี้ยถูกๆอันนี้ก็อันละร้อยสองร้อยบาทไม่เกินสามร้อย นะฮะซื้อแบบไหนก็ได้ที่มันสามารถยึด ขาอันนี้ที่เหมือนเหมือนกล้องถ่ายรูป นะฮะ นะยึดเข้าไป นะแล้วก็หมุนล็อกไว้ นี่นี่คือวิธีที่ นะ ส่วน อันนี้ ก็คือ บางคนเรียกตาไฟ นะฮะ ก็คือ ยึด ใต้แฟลชก็ได้นะฮะ แล้วก็ต่อสาย เข้าหา นะ นะ ยึดยึดใต้แฟลชแล้วก็ต่อ นะ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีแฟลชสองตัวเราก็แทนไฟสตูดิโอได้แล้ว นะครับอันนี้ก็คือวิธีที่ ใช้ในกรณีที่ สมมติเราต้องการแสงนุ่มขึ้นเราก็ ซื้อร่มนะฮะ เนื่องจากว่าขาตัวนี้ จะเห็นว่ามันมีรูเสียบร่ม นะฮะ ร่มก็มีสองแบบแบบสะท้อนกับแบบทะลุนะฮะ นะผมมีทั้งสองแบบแต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้แบบสะท้อน เพราะว่าแบบสะท้อนไฟมันจะนิ่มกว่า นะฮะ ในกรณีที่เราต้องการ soft ไฟแบบนี้ก็มี softbox แต่ ขนาดที่เราปล่อยเต็มที่ มันก็ยังให้ f-stop ได้น้อย นะก็คือมันจะชัดตื้นมาก แต่ ถ้าเราใส่ softbox เข้าไปอีก แสงมันจะ drop วัตต์อันนี้ หลอดนี้ไม่ใช่วัตต์ต่ำๆนะฮะแปดสิบห้าวัตต์เท่ากับ หลอดสปอตไลท์สมัยก่อนก็ สามสี่ร้อย วัตต์ขึ้นไป นะฮะ ซึ่งมันยังไงก็สู้แฟลชไม่ได้ นะครับ เพราะว่าถ้าอยากรู้ว่าความเข้มข้นมันเป็นยังไงก็ต้องหาซื้อมิเตอร์สักตัว เราก็จะรู้ว่าวิธีถ่ายรูป สินค้าเนี่ยเราต้องการความชัดลึก ให้ชัดเจน สินค้าจะได้ให้รายละเอียด นะฮะแต่แฟลชมันข้อดีก็คือมันให้สีตรงด้วย นะฮะ ปัญหาการมานั่ง white balance ก็ไม่จำเป็น นะฮะ ช่วยได้เยอะอย่างแฟลชรุ่นนี้ ก็จะดีหน่อย นะสังเกตให้ดี นะฮะมันมีระบบ ดิจิตอล ตั้งระยะได้ดังนั้น ถึงเราไม่มีมิเตอร์เราก็สามารถหาหาค่าตั้งระยะได้ นะฮะอย่างรุ่นนี้นะฮะถ้าทั่วไปมันก็จะเป็นสเกล นะฮะ ซึ่งหมายความว่า เราจะถ่ายสินค้าเราสามารถกะระยะจากสเกล แล้วปล่อยไฟ นะฮะแล้วมันก็บอกว่า f-stop เท่าไหร่ก็ได้นะฮะอย่างอันนี้ก็จะดีหน่อย นะฮะ ตัวนี้เลื่อนมันก็จะเปลี่ยนระยะ นะฮะ นะอันนี้อันนี้ก็คือมันเปลี่ยนระยะได้ นะ นะแล้วเลนส์อะไร นะใช้เลนส์อะไรถ่ายมันก็จะเลื่อนได้นะฮะ นั่นข้อดีของแฟลชก็คือ หนึ่ง ให้ความเข้มของแสงสูงมาก ถ่ายสินค้าจะให้รายละเอียดค่อนข้างดี นะดีกว่าใช้ไฟต่อเนื่อง ที่ถ่ายวิดีโอกันนะครับ ก็ขอแนะนำเรื่องไฟแฟลช ไม่จำเป็นต้องซื้อไฟสตูดิโอใหญ่ๆที่ผม ใช้ในการถ่ายนางแบบพวกนั้น อันนั้นค่อนข้างแพง อันนั้นตัวหนึ่งหลายพันนะฮะ สำหรับ ถ่ายสินค้า ขายออนไลน์เล็กๆไม่จำเป็น